เราเหลือเวลาประมาณหนึ่งวันนะ ทางแบบ Pet Sim ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาแล้ว รู้สึกว่าอัปเดตหน้าเออจากที่พี่คาดเดาเออมันน่าจะถูกทุกคนก็คือเป็นในส่วนของไอ้ Mining part สองเพราะว่ามันมีพวก passive หรือว่าเป็นพวก skill อะไรพวกเนี้ยเข้ามาเต็มไปหมดเลยใน Trading Plaza นะอ่ะวันนี้เรามาแจกฮิวในกิจกรรมปกติหน่อยแล้วกัน กิจกรรมปกติเอออาทิตย์แล้วคือเราสุ่มฮิวได้ทั้งหมดอ่าสี่ตัวใช่ไหมอืมเป็น lucky หมดเลย เราแจกตัวอะไรดี อ่านกยุงก็น่าสนใจ ส่วนเจ้าบี มันไม่เหมือนกันเลยสักตัวหนึ่งอะ A B พึ่ง มีกิฟฟิน มีเอ่อ peacock แล้วก็เออเอนเจรัสอืมเอนเจรัสก็แพงสุด เอนเจรัสพี่ว่าเดี๋ยวนะอาทิตย์แล้วคือเราแจกไปตัวอะไร กิจกรรมลับพี่แจกไปเจ้า peacock ไปแล้วอ่าเหลืออีกตัวหนึ่งงั้นพี่แจกไปเจ้าเออเอนเจรัส lucky แล้วกัน ในคลิปนี้แจกหนึ่งตัวก็พอทุกคนเพราะว่าอาทิตย์แล้วคือเราสุ่มอยู่ได้แค่สี่ตัวอะเอาขึ้นไปเลยครับพี่น้องอืมเอ๊ะงั้นก็สำหรับใครนะที่อยากได้เจ้าเอนเจลัสตัวนี้ไปนะ ให้ทุกคนนะลงชื่อเข้ามาในคลิปนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวพี่ทำการใส่หมายเลขเข้ามาในคอมเมนต์น้องๆทุกคนแล้วแล้วก็อย่าลงชื่อซ้ำทุกคน ถ้าสมมติเจอนะพี่ขออนุญาตคอมเมนต์นั้นทิ้งเลยแล้วกันอ่ะการแจกยี่ผ่านไปวันนี้เออไม่มีอะไรทำละวันนี้พี่เนี่ยนะอาทิตย์นี้คือเราสุ่มฮิวได้ทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหมและก็เมื่อวานพี่สุ่มได้อีกสองตัวทุกคนเออไม่ไม่ได้สุ่มดิก็เรียกว่า craft ดีกว่าอืมได้เจ้า mining penguin ที่เป็น golden หนึ่งตัวกับตัวธรรมดาหนึ่งตัวโอ้ยสิบหก M เองเหรอราคาถูกมากอะตัวเนี้ย อืมถึงจะราคาถูกแต่ว่าพี่ก็ขุดแร่ได้ค่อนข้างน้อยทุกคนอ่ะแป๊บนึงนะเหมือนเมื่อคืนพี่เอ่อจะฟาร์มได้ค่อนข้างเยอะอยู่อ่ายี่สิบแปดเหรอพี่ craft ดินะแป๊บนึงเดี๋ยวนะอาทิตย์นี้คือเราสุ่มนิ้วได้หกเจ็ดแปดโอ้แจกสองตัวไว้ให้อาทิตย์หน้าอืมอ่าอ่ะ craft มาอืมหนึ่งตัวอืมสองตัวมันมีโอกาสที่จะเป็น rainbow golden ด้วยแต่ว่ามันไม่มีบอกไง เหมือนจะต้องสุ่มเอาทุกคนโอ้โอ้ rainbow โอ้ golden <laughs> อยู่ดีๆก็ได้ rainbow อ่ะ rainbow มีกี่ตัวตอนนี้ rainbow มีทั้งหมดเอ่อห้าหมื่นหกโอ้โห มันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะอ่าแล้วก็ตัวหนึ่งอืมโอเคเรียบร้อยอาทิตย์นี้คือเราสุ่มยูได้ทั้งหมดเออแปดตัวก็ถือว่าเออแจ๋วทุกคน แล้วต้องใช้กี่ตัวนะถึงจะแลกเออไอ spider ได้ใช้กี่ตัวใช้ทั้งหมดสิบตัวโอ้โหแม่งเยอะจังเลยวะไม่ไหวหรอกพี่ว่าเออแลกตัวนี้ก็พอละอ่าเดี๋ยวนะเราเหลือคริสตัลอีกประมาณเก้าเหรอไปซื้อเพิ่มดีไหม สักหนึ่งอืมพี่ว่างั้นเราไปซื้อเพิ่มอีกสักหนึ่งก้อนก็แล้วกันไปใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ cloud phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบบาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี นะ จะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย มีไหมครับ มีขายไหม อันนี้มีขายราคาผู้สาม M เลยเหรอ โอ้โห ขายแพงยังไงเพื่อน เหมือนไม่เคยขายของมาก่อน อันนี้สิบหกอืม อันนี้แหละ เจ้าเออ Popcat โอ้ อยากได้จังเลย มีใครขายไหมเนี่ย อันนี้เจ้า Cosmic Agony โอ้โหสวยจังเลย อ่า ไม่มีใครขายเลยเหรอ แบบหนึ่งนะ อันนี้ rainbow มี shiny ไหมอยากได้ shiny อ่ะ shiny ราคาเท่าไหร่ Mining Penguin อ่า ถ้าเป็น rainbow เอ้ยไม่เลย shiny shiny ราคาหกสิบเอ็ดอืม อยากได้ไง แต่ก็เออ น่าจะไม่ไหวมาทุกคน ไม่รู้ว่าอัปเดตหน้าคือทางคุณพิสตันก็จะแจกไทนิกไหมไม่ก็เป็นเออการต้วนอะยังไงอัปเดตหน้าน่าจะเป็นไอ้ไม้นี่อยู่แล้ว เพราะว่าเออตรงเนี้ยตัวที่พี่บอกอะล่าสุดเนี่ยมันมีพวกเออเป็นพวก orb พวก charm อะไรพวกเนี้ยเข้ามาทุกคน เป็นคล้ายๆกับ skill ให้กับ pickaxe อะอัปเดตหน้าน่าจะไม่มีอะไรมั้งอืมมี ที เอ็น ที มีเชดมีเอ่อ lightning อืมเต็มไปหมดเลยอ่าโอเค แล้วก็มีแบบปกติด้วยเป็นเอ่อ critical loot แล้วก็เออ speed แล้วก็เป็นอ่า strength อือฮึอ่ะประมาณนี้แป๊บหนึ่งหาคริสตัลก่อนคริสตัลคริสตัล rainbow อ่ะฮะไปอืมเฮ้ยหนึ่งจุดหกอ่าซื้อสักหนึ่งขอแค่หนึ่งอันนึงก็พอสิบเอ็ดก็ได้อะขอสิบเอ็ดโอ้มันเลื่อนยากจังเลยเว้ยหรือว่ามันเป็นเทคนิควะอ่ะห้าก็ได้อือ เหมือนแบบว่าถ้าสมมติเรา stack ไปเยอะๆก็คือเหมือนจะเหมือนมันจะบังคับให้เราซื้อประมาณสักสิบไปก็ห้าทุกคน เออ มันเลือกหนึ่งไม่ได้นะ เป็นวิธีการขายหรือเปล่าเนี่ย มันการันตีแบบว่าเราเออเราได้ gem แบบชัวร์ๆก็คือแปดถึงเก้า M อะไรเงี้ยอ่าฮะอ่าไปทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่า อัปเดตอีเวนต์นี้มาพี่ก็ชอบนะ เพราะว่าเออเราสามารถฟาร์ม gem ได้ทุกคน คือพี่ฟาร์ม gem ไว้ตั้งแต่เออแรกๆเลยก็คือพี่ได้มาประมาณหกเออหกร้อย M ใช่ไหมคือตอนนี้มันมาประมาณแปดร้อยแล้วอะดีมากเลยอ่ะไปหนึ่งคืนหน่อๆก็ได้ประมาณสักห้าสิบ M อะทุกคน เยอะมาก เออแต่ว่าเราซื้อมาเกินไหมเนี่ย เออเกินนี่ว่ะตั้งสิบสี่อ่ะ ขาดอีกหกโอ้มีไงขายแบบตรงตรงเป๊ะมั้งวะ อ่ะปั๊บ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 ผมเป็น shiny shiny เนี่ยเพื่อน shiny โอ้ตัวธรรมดาโอเคไม่เป็นไรอ่ะโอเคทีนี้คือเราสุ่มฮิวได้ทั้งหมดเก้าตัวอ่ะเอาขึ้นมาเลยครับพี่น้องอยู่ไหนเอ่ยมันอยู่ไหนวะหรือว่ายังไม่เข้ามาอ๋อนี่มาแล้วอ่ะโอ้ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ว่าเออคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเออซื้อในส่วนของไอ้เจ้าเพนกวินเพิ่มแล้วกันเอาให้มันได้สักประมาณเออเดี๋ยวนะสี่สี่สี่แปดสามสองสี่สี่สิบหกประมาณสักสิบหกตัวไม่ก็เออเดี๋ยวพี่จะฟาร์มทิ้งไว้ทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเลยแล้วก็มาแลกสองไอ้เจ้าเพนกวินแทนแล้วกันซื้อประมาณสักสิบหกตัวไม่ก็สิบสองตัวเอาแบบว่าเออที่หน้าคือเราจะได้แจกเยอะๆไงอ่ะประมาณนี้คนนั้นก็สำหรับคลิปนี้มีอะไรฮะ สุดไม่ได้ฮะ